สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกอล์ฟนะครับในคลิปนี้ผมก็จะมาแชร์วิธีการลงหน้า Portrait ตัวละคร Style Anime ของเกม Stardew Valley เองนะครับในคลิปล่าสุดที่ผมปล่อยไปนะครับก็มีคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยสอบถามเข้ามาว่าสามารถลง mod หน้าตาพร้อมกับเสียงพากย์ได้ไหมซึ่งผมก็ตอบไปแล้วนะครับว่าสามารถลงพร้อมกันได้นะครับแล้วก็มีคอมเมนต์นึงถามเข้ามาถึงเรื่องภาพ Portrait นะครับที่ผมใส่ไว้ในหน้าปกก็จะเป็นรูป Sebastian กับตัวของเฮลี่นะฮะเป็น mod Anime Portrait นะครับจริงๆต้องบอกว่าเรื่องการใส่พวกภาพ Portrait ที่เป็นพวก Style Anime เนี่ยมันมีหลายคนทำมากๆนะครับซึ่งลายเส้นก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหมบางคนก็เป็นลายเส้นหวานๆลายเส้นน่ารักอะไรแบบนั้นซึ่งที่ผมเลือกเอามาใช้เนี่ยก็จะเป็นลายเส้นของคุณ Toonyoza นะครับไม่รู้ออกเสียงถูกไหมนะซึ่งส่วนตัวผมชอบลายเส้นของเขามากๆนะครับตั้งแต่ที่เริ่มรู้จักเกมนี้แล้วก็ได้ลง mod เป็นครั้งแรกเนี่ยผมก็ใช้ลายเส้นของเขานี่แหละนะครับในการลงให้กับตัวละครที่เราจะไปจีบนะฮะแล้วก็ล่าสุดเขาได้อัปเดตเวอร์ชัน หนึ่งจุดหก แล้วด้วยฉะนั้นแล้วนะครับก็จะมีในเรื่องของพวกฤดูกาลมาเกี่ยวข้องด้วยนะครับพวกชุดของตัวละครอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามฤดูด้วยนะครับถือว่าดีมากๆซึ่งจากที่ผมลองไปเช็คดูนะครับไฟล์ของ Sebastian เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนทุกคนคือในหน้าแบบปกติของ Sebastian เนี่ยภาพปกผมจะมี choker อยู่ใช่ไหมซึ่งไปดูมาแล้วมันคือเวอร์ชันเก่านะครับส่วนเวอร์ชันที่ทุกคนจะได้โหลดเนี่ยจะเป็นเวอร์ชันที่ไม่มี choker แล้วอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าหลายๆคนอยากได้เวอร์ชันนั้นหรือเปล่านะฮะแต่ก็เป็นว่าที่ผมจะอัปโหลดเวอร์ชันนั้นเข้าไปด้วยแล้วกันนะครับใส่เข้าไปในไฟล์ให้ด้วยเลยละกันสำหรับคนที่อยากจะดาวน์โหลดเพิ่มเติมอะไรแบบนั้นนะครับโอเคเข้ามาแล้วนะครับทุกคนเหมือนเดิมเลยนะฮะล็อกอินที่บนขวาให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นนะครับให้มาที่ไฟล์สำหรับอันนี้นะครับพอโหลดไปแล้วเนี่ยเราแค่ลากใส่ในโฟลเดอร์ mod ก็เพียงพอแล้วนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยถ้าเกิดดาวน์โหลดไปแล้วเราต้องเอาไปใส่แทนที่ไฟล์ในเกมนะครับซึ่งสะดวกแบบไหนก็ใช้แบบนั้นทุกคนแต่ผมเลือกแบบนี้นะครับสะดวกกว่าหลังจากแค่โหลดเสร็จแล้วนะครับก็จะได้ไฟล์นี้มาทุกคน Portrait Anime Style by Toonyoza นะครับวิธีการลงก็ง่ายมากนะครับทุกคนเปิดโฟลเดอร์เกมขึ้นมานะครับซึ่งในคลิปก่อนหน้าผมสอนวิธีการหาโฟลเดอร์ Stardew Valley ภายในเครื่องไปแล้วนะครับสามารถไปดูกันได้นะฮะเข้ามาปุ๊บเนี่ยไปที่โฟลเดอร์ mod นะครับจากนั้นก็ลากใส่เลยนะครับทุกคน นี่ลากใส่แบบนี้ทุกคนแต่วันนี้ผมลงไปแล้วนะครับรวมถึงอันนี้นะครับเนี่ยนะ สำหรับตัวของ Sebastian นี่อันนี้ทุกคนอันนี้คือ Sebastian เวอร์ชันที่ทุกคนเห็นในหน้าปกไปนะครับซึ่งผมก็เอามาใส่ทีหลังนะเพราะว่าในเวอร์ชันใหม่เนี่ยไม่มีแล้วนะครับแล้วก็ mod ตรงนี้นะครับจะมีเฉพาะแค่ตัวละครที่จีบได้เท่านั้นนะครับทุกคนไม่มีพวกชาวบ้านนะมาทุกคนหนึ่งคน
อ้าว เป็นไงบ้าง
อ่าทุกคนเป็นไงบ้างเปลี่ยนแล้วทุกคนเปลี่ยนแล้วนะครับเป็นมารุเวอร์ชันนี้
ไปสำรวจถ้ำในช่วงเวลานี้ก็เหมาะดีนะ
ใช่ไหมใช่ไหม
ฉันก็อยากสำรวจแหละ แต่พ่อคงไม่ให้ไป
ไม่เป็นไรนะ สวัสดีเซฟ
ฉันสงสัยจริงๆว่าข้าวเย็นคืนนี้จะเป็นอะไร
หล่อโคตร นั่นสิเซบาสเตียน
เอ้ยไม่อยากกินออมเล็ตเลย
ไม่ชอบไข่เจียวเหรอไข่เจียวก็อร่อยนะไม่ใช่เซบาสเตียน อ่ะแค่นี้ทุกคน คุยเขาไม่ได้แล้วอ่ะ ตอนนี้สิบโมงก็จะไปทันอยู่นะ เอ้ามานั่งตากหิมะแถวนี้
โอ้ สวัสดี
อ่านี่ก็เปลี่ยนทุกคน
เธออยากคุยหน่อยไหม
ไฮลี
ฉันจะไปจดรายชื่อเสื้อผ้าที่อยากได้
นี่ทุกคนเปลี่ยนเหมือนกัน
ในฤดูใบไม้ผลิปีหน้าล่ะ
ฮ่าหน้าหนาวเนี่ย
น่ารัก
หาพวกของสดๆยากจังเลยนะ
ใช่ไหมใช่ไหม
ฉันเดาว่าเธอคงตุนอาหารไว้ที่ฟาร์มแล้วล่ะสิ
นี่
เออ ถึงแม้ไม่ได้เป็นที่หนึ่งของนักตกปลาน้ำแข็ง มันก็ถือว่าเป็นการแสดงฝีมือที่น่าสนใจดีนะครับ ผมคงไม่มีโอกาสหรอกครับ แต่ผมมักร่วมแข่งเป็นเกมกีฬา
โภชนาการคือสิ่งสำคัญ เพื่อให้มั่นใจว่าดีต่อสุขภาพ พยายามกินผักเพิ่มนะ อาหารที่ทำเองจึงดีที่สุด คุณทำอาหารเป็นไหมครับ
เชนกำลังทำงานอย่างขมักเขม้น เขาไม่สนใจที่จะคุยกับคุณ
แล้วก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนถ้าเกิดว่าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับมุ่งสู่หนึ่งหมื่นซับกันสำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้ทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า take care ตัวสุขภาพด้วยนะครับ